นั่งกันจะตายยกบ้านเลย ใช่ค่ะ
แต่มาชี้หน่อยชี้หน่อยชี้ตรงคานเลย ชี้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 
ญาติมาก็ข้างในมันร้อนธรรมดาที่นั่งคุยอยู่ตรงนั้นเป็นโซฟา
อ่า
จะมีโทรทัศน์กระดูกอยู่ตรงนั้นที่พอดีญาติมาญาติเขาบอกร้อนนั่งคุยข้างนอกเถอะเอาเขามานั่งคุยข้างนอกเขามารวมกลุ่มอยู่ข้างนอกพอเสียงเสียงกาวกาวกาวก็คูมลงมาเลยมันตั้งตัวไม่ทันเลยแรกนึกว่าเสียงกาวมันเคยลงอยู่ประจำอยู่แล้วกาวกาวกาวเสียงประจำอยู่แล้วมันก็คงเหมือนเดิมอ่ะมันก็ลงกาวกาวแบบเดิมพอเขาฝาดเจ้าอะไรมันจะลงมาเสียงลงหลังคา แต่ทีนี้ เสียงโคมมาก็ตั้งตัวไม่ทันก็ยังไม่ลุกพอลุกขึ้นจะเลยงงกันนะ
กี่คนนั่งกันกี่คนครับ
สี่ห้าคน
ห้าคน
นั่งคุยกลุ่ม
แล้วแล้วเขาเคยหล่นมาหนัก
เคยหล่นมาครั้งหนึ่งตอนนั้นโม่อะโม่พลิก โม่พลิกแล้วปูนลงมาจากลงมาแต่ว่ามันเป็นพื้นถั่วไม่ใช่พื้นหลังคาบ้านตรงๆพื้นถั่วลงมาที่นอนเลยมาปูนเนี่ยกระจายเต็มเลยเขาก็มาซ่อมให้ตกลงก็ซ่อมให้ น้องก็เคยแจ้งแจ้งว่าคนนี้หลับแล้วก็มาซ่อมให้แล้วก็แล้วแล้วกันไปก็ ธรรมดา ก็ทีนี้พอคราวนี้มันไม่ธรรมดาลงไปทางหลังนู่นหลังไม้ไปเกลงอยู่หลังคา ไม้ไม้ ตอนนี้เนี่ยโครงเหล็กจะอยู่บนข้างบนนั่นแหละโครง
ไอ้ที่ว่าโม่ปูนนี่หล่นมาเมื่อไหร่คะลุงคะ
ประมาณเมื่อสักสามเดือนได้ประมาณสามเดือนได้
แต่ตอนนั้นไม่ได้รับความเสียหายมากใช่ไหมคะ
ก็ทะลุเลยฝ้าทะลุลงมาถ้าคนอยู่ตรงนั้นก็ไม่อาจอาจจะมีอันตรายที่คนไม่ได้นอนอยู่ไปที่นอน
แล้วที่หล่นมาครั้งนี้ได้มีคนงานหล่นมา
นี่มี
กี่คนกี่คนนะ
แต่หล่นลงมาเมื่อป่าไม่ได้ดูเขาจะเกาะไม้ว่าเห็นว่าหน้าแตกแต่เป็นแผล
กี่คน
สองคน
สองคน
แต่แรกเขายังมาหามาหาคนนี้ก็คนก็หายไปนี่ก็คนก็หล่นลงมาอยู่ในนี้เอาคนงานเขาไม่รู้มาช่วยกันหาที่นี่ ช่วยกันหา ทีนี้หาไม่เจอเขาก็เลยไปนู่นบอกให้ไปดูที่นู่นก่อนเขาถูกเขาเกาะอยู่เปล่าก็เลย
ตอนนั้นนั่งอยู่ที่ชั้นชั้นบน
คนนั้นเขาอยู่ที่ที่ตรงที่หล่นลงมา
คุณน้าอยู่อยู่อยู่นั่งอยู่ข้างล่าง
อ่านั่งอยู่ที่
นั่งเล่นอยู่ที่เตียงนี้
นั่ง
นั่งอยู่มุมแขกตายเนี่ยป่านเนี้ย
ถ้านั่งอยู่ตรงนั้นก็คงจะเจ็บหรือตายกันเพราะว่า ธรรมดาจะนั่งกันอยู่ตรงหน้าโทรทัศน์แต่ตรงที่ที่ลงมา
ทำไงจะได้หยิบเอโฉนดที่ดิน
เดี๋ยวนึ่งกับป้าแป๊บนึง
ตัวใหญ่ เสียงมาก